เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์พัฒน์
สวัสดีครับ เรื่องนี้ต้องคุยนะครับ มาเจอกันช่วงค่ำๆทางดูบอลกับแนทเหมือนเช่นเดิมนะครับ มาเจาะประเด็นที่น่าสนใจ ยกหยิบมาเลยนะครับหนึ่งประเด็นสำคัญฮะ และวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของมาคัสแรชฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะไม่ได้ไปพูดพื้นข่าวที่รู้กันอยู่แล้ว เช่นแรชฟอร์ดไม่ได้เล่นกับแมนยูไนเต็ดมาสี่เกม อโมริมไม่ได้ใส่ชื่อแรชฟอร์ดไปเลยหรือผู้สื่อข่าวรายงานก่อนหน้านี้ว่ามีโอกาสที่แรชฟอร์ดจะถูกขายหรือถูกปล่อยยืมตัวในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือหลายท่านก็คงจะทราบข้อมูลกันอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีประเด็นใหม่นะครับจากปากของแอนดี้มิทเทนครับ แอนดี้มิทเทนคือผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic นะครับที่บอกว่าเป็น tier หนึ่งเพราะว่านี่คือผู้สื่อข่าวสายสโมสรครับคลุกคลีอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ต้นยุค เก้าสิบ แล้วก็รู้จักเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันรวมถึงโอเล่กุนนาร์โซชาเป็นอย่างดี แล้วก็มิทเทนเนี่ยนะครับเป็นบรรณาธิการของนิตยสาร United We Stand ด้วย ก็คือใช้คำว่าเป็นคนข่าวสายแมนยูไนเต็ดโดยแท้นะครับเขาไปให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง Talk Sport ครับ แล้วก็พูดถึงหลายประเด็นด้วยกันนะครับ เรื่องเซอร์จิม เรื่องสโมสรเรื่องต่างๆ แต่ว่าวันนี้ผมจะหยิบยกในเรื่องของแรชฟอร์ดมาพูดคุยกันนะครับ มีประโยคทองเลยนะครับที่มิทเทนเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ Talk Sport ไป แล้วเขาบอกว่าผู้จัดการทีมคนก่อนหน้าทุกคนต่างมีประเด็นและมีปัญหากับมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ ผมได้พูดคุยกับกุนซือคนเหล่านั้น แล้วพวกเขาก็บอกผมอย่างมั่นใจนะครับว่ามันมีประเด็นจริงๆแหละกับแรชฟอร์ดในช่วงปีก่อนหน้าแล้วก็ย้อนกลับไปอีกก่อนหน้านั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมิทเทนไม่ได้บอกว่ากุนซือเหล่านั้นมีใครบ้างนะครับ แต่ถ้าใช้คำว่ากุนซือคนก่อนหน้าทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าจะรวมหลุยส์ฟานกาลคนที่ปลุกปั้นแรชฟอร์ดให้โอกาสแรชฟอร์ดขึ้นมาหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าตั้งแต่มูรินโญ่โซชานะครับรังนิกไม่รู้รวมไหมนะครับ รวมถึงเอริกเทนฮากนะฮะ มันมีประเด็นที่มิทเทนเขารู้มาแล้วว่ากุนซือเหล่านั้นมีอะไรบางอย่างกับมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยคืออย่างนี้ฮะ คือมิทเทนเนี่ยนะครับเขาเป็นผู้สื่อข่าวสายสโมสรมาหลายปีนะครับ แล้วเขาก็ทำรายการใน The Athletic เป็นรายการพอดแคสต์ที่ชื่อว่า Talk of the Devils นะครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยลอรี่ วิทเวล เอียน เออร์วิงนะครับ แล้วก็ข่าวอันกาซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวสายวิเคราะห์แท็กติกเนี่ยแหละฮะ ทีนี้นะครับในการเปิดเผยข้อมูลต่างๆผ่าน Talk of the Devils หรือแม้แต่เขียนบทความใน The Athletic ก็แล้วแต่นี่นะครับ มิทเทนเนี่ยมักจะไม่ พูดถึงสถานการณ์ในทีมในเชิงลบโดยการเอ่ยชื่อนักเตะ คือเขาจะบอกประมาณแค่ว่าตอนนี้สถานการณ์ในห้องแต่งตัวไม่ดีนะโค้ชหรือว่าผู้จัดการทีมเนี่ยจัดการอย่างยากลำบากนะมีการแบ่งก๊กแบ่งเหล่าระหว่างนักเตะนะครับหรือว่ามีการเมืองภายในห้องแต่งตัวคือเขาไม่เคยพูดเฉพาะเจาะจงถึงนักเตะคนไหน นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพื่อรักษาความสัมพันธ์กับแหล่งข่าวด้วยไม่งั้นคงไม่อยู่เป็นสายข่าวสโมสรมาเกือบสามสิบปีแบบนี้นะครับการเป็นนักข่าวคนเก่าคนแก่ของสโมสรแล้วก็วางตัวดีมากนะครับแทบจะไม่มีข่าวว่าสโมสรจะแบน มิเทนเลยเนี่ยนั่นหมายถึงการที่มิเทนเนี่ยเขาวางตัวในการรายงานข่าวมาตลอดนี่แหละ นะครับฉะนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์ต่างประเทศครับเขาก็เลยมองว่าการที่อยู่ดีๆมิเทนเนี่ยกล้าพูดชื่อของมาคัสแรชฟอร์ดออกมาแบบนี้มันผิดปกติมากเพราะมิเทนแทบจะไม่เคยพูดถึงนักเตะคนไหนในเชิงลบนะครับฉะนั้นพอมิเทนออกมา กล่าวถึงชื่อของแรชฟอร์ดคือยิงตรงไปได้ชื่อของแรชฟอร์ดเนี่ยนะครับมันก็แปลว่า มันมีโอกาสสูงมากที่แรชฟอร์ด จะไปแน่ๆอยู่แล้วนะครับในเดือนมกราคมหรืออย่างน้อยสโมสรก็ไม่เอาอ่ะคือสโมสรทิ้งแล้วอ่ะ นะครับโดยเฉพาะเมื่อรวมถึงสถานการณ์ที่เรารู้กันอยู่ก็คือเขาหลุดจาก squad ของทีมไปสี่เกมติดต่อกันแล้วนี่แหละนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับมันมีข้อมูลจากมิเทนที่เขาเปิดเผยนะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในข่าววันนี้นะครับเป็นการ เปิดเผยข้อมูลมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับมิเทนเนี่ยบอกว่าแรชฟอร์ดมีผู้คนรอบข้างก็คือทีมเอเย่นแล้วก็ พี อาร์ เนี่ยนะครับคอยกันไม่ให้สื่อเข้าถึง ฉะนั้นมิเทนออกมาเปิดเผยนะครับว่าการที่สื่อแต่ละสื่อเนี่ยจะไปขอสัมภาษณ์แรชฟอร์ดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับฉะนั้นเนี่ย เท่าที่ทราบมา <laughs> นะครับการเข้าถึงตัวแรชฟอร์ดใน พื้นที่ต่างๆนะครับหรือว่าเวลา เจ้าตัวเนี่ยอยู่ใน สถานการณ์ที่เดินเข้าไป ในสนามตอนที่ กำลังจะแข่งอยู่ว่า match day เนี่ยนะครับก่อนเกมเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใครเคยได้ลายเซ็นแรชฟอร์ดบ้างตอนเดินเข้าไปนะฮะ แต่ว่า เอาเป็นว่ามันยากแล้วกัน ที่จะมีใครก็ตามเนี่ยนะครับไปถึงตัวมาคัสแรชฟอร์ดอันนี้คือในมุมของแฟนบอลนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการเข้าถึงของสื่อก็ยากด้วยเพราะว่ามีทีม พี อาร์ มีทีมเอเย่นทีมตัวแทนของแรชฟอร์ดเนี่ยอยู่รอบข้างตลอดเวลาซึ่งนั่นก็ตรงกับสิ่งที่อโมริมเนี่ยนะครับเคยบอกว่าการตัดสินใจของแรชฟอร์ดหลายๆอย่างนะครับที่มันเหมือนว่าจะมาจากแรชฟอร์ดเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากแรชฟอร์ดนะครับ มันมาจากทีมเอเย่นแล้วก็ทีม พี อาร์ เหล่านี้หรือว่าคนที่อยู่รอบข้างแรชฟอร์ดเองนี่แหละ แต่ทีนี้ถ้าจะไปโทษว่าทุกอย่างอยู่ที่ทีม พี อาร์ หรือว่าทีมเอเย่นของแรชฟอร์ดเนี่ยมันก็ไม่ใช่อ่ะคือเราดูสถานการณ์ของแรชฟอร์ดก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นอาการไปเที่ยวกลางคืนนะครับแล้วก็โอเคเที่ยวเสร็จปุ๊บกลับดึกนะครับแล้วก็ ให้เหตุผลว่าป่วยนะครับไม่สามารถมาซ้อมได้หรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับช่วงที่เขาชีวิตเป๋ไปเป๋มามีช่วงไปเที่ยว เกเรอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ผมว่าไม่ได้เกี่ยวกับทีม พี อาร์ หรือว่าทีมเอเย่นนะครับคือมันเกี่ยวกับตัวของแรชฟอร์ดเอง แต่ ไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุครูเบน อโมริมแน่ๆนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับกุนซือคนก่อนๆเนี่ย ก็เคย ออกมาพูดสิ่งเหล่านี้หรือแม้แต่อดีตนักเตะนะครับก็เคยออกมาพูดสิ่งเหล่านี้นะครับ นี่คือข้อมูลที่ แฟนบอลนะครับเขารวบรวมแล้วก็เก็บมาได้แล้วกัน นะครับเช่นโจเซ่ มูรินโญ่เนี่ยนะครับเขาเคยให้สัมภาษณ์ ตอนที่เขาไม่ได้อยู่กับแมนยูไนเต็ดแล้วนะครับเขาออกไปแล้วล่ะแล้วเขาก็มาให้สัมภาษณ์นมูบอกว่ามีผู้เล่นที่ เคยอยู่กับเขาตอนที่เขาทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วตอนนี้เขาก็ยังอยู่อ่ะคือ นักเตะกลุ่มนี้ไม่น่าจะอยู่ตรงนั้นแล้วนะแต่เขาก็ยังอยู่อยู่ดีซึ่งนมูไม่สามารถพูดได้อยู่แล้วว่าคนนั้นคือแรชฟอร์ดแต่ณตอนนี้มันก็ค่อนข้างชัดแล้วว่านักเตะคนนั้น อาจจะเป็นแรชฟอร์ดแล้วล่ะครับ นอกจากนี้นะครับคริสเตียโนโรนัลโดก็เคยออกมาบอกว่า นักเตะดาวรุ่งบางคนมีความพยายามไม่มากพอ ซึ่งโรนัลโดพูดถึงคำว่าดาวรุ่งนะครับตอนที่โดอยู่กับแมนยูไนเต็ดแล้วก็เพิ่งจะ ย้ายกลับมาใหม่คือย้ายมาเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถูกไหมครับแล้วก็มีปัญหากับเอริกเทนฮากนะครับไปให้สัมภาษณ์กับ พี เอส Morgan เหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยเกิดในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งตอนปี สองพันยี่สิบสอง แรชฟอร์ดก็อายุประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็ถือว่ายังไม่โตมาก นะครับฉะนั้นสิ่งที่โรนัลโดออกมาพูดก็อาจจะหมายความถึงแรชฟอร์ดหรือไม่ก็ได้นะครับอันนี้เราไปฟันธงยังไม่ได้ แต่ทีนี้ก็มีข้อมูลชุดอื่นครับเช่น ในยุคเอริกเทนฮากซึ่งเราเรามองภาพรวมเนี่ย เทนฮากเป็นกุนซือที่ให้โอกาสแรชฟอร์ดเยอะมากๆนะครับแต่เทนฮากเองก็เคย drop แรชฟอร์ดเหมือนกันอย่างเช่นตอนที่แรชฟอร์ดมาสายอะไรแบบเนี้ยเพื่อแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ตัวแรชฟอร์ดทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องฉะนั้นแม้กระทั่งในยุคของเอริกเทนฮากในแรชฟอร์ดก็ยังมีปัญหาเรื่องวินัยมาก่อนหน้านี้แล้ว นะครับและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับพอเรามาดูภาพรวมเมื่อเวลาผ่านไปแล้วนะครับเราก็จะพบว่า กลุ่มแดบหรือว่ากลุ่มเต้นนี่แหละ <laughs> นะครับซึ่งอาจประกอบไปด้วยแรชฟอร์ดเจสซี่ลินการ์ดแล้วก็ปอป็อกบา แล้วก็อาจจะมีเจดอนซานโชมารวมทีหลังอะไรแบบนี้นะครับแต่หลักๆคือแรชลินการ์ดป็อกบานี่แหละนะครับเจลิงส์กับ พี่ป๊อกตัดผมนี่แหละนะฮะ ก็เคยสนิทกันตั้งแต่ยุคมูรินโญ่ต่อเนื่องมาจนถึงยุคโอเลกุนนาโซชา นะครับฉะนั้นเนี่ยคือพอเราเอาเรื่องราวเหล่านี้มาประติดประต่อกันเนี่ย เอ้ยมันก็ เหนื่อยที่จะพูดนะครับแล้วก็อาจจะบอกได้แหละว่า คือแรชฟอร์ดอาจจะไม่ใช่ บรรยากาศหรือว่าพลังงานในเชิงบวกของห้องแต่งตัวอาจจะเป็นหนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องแต่งตัวก็ได้ถ้าต้องพูดกันตรงๆแบบตรงไปตรงมานะครับแล้วก็แรชฟอร์ดอยู่กับแมนยูไนเต็ดมาเนี่ยเก้าปีแล้วนะครับแล้วก็เอาจริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าในห้องแต่งตัวที่เป็นกลุ่มนักเตะเนี่ยมีนักเตะคนไหนที่อยู่ทีมแรชฟอร์ดบ้างนี่แหละคือปัญหาที่ผมรู้สึกว่าอโมริมจะแก้ลำบากมากนะครับคือถ้านักเตะคนไหนที่แบบเฮ้ยเป็นทีมแรชฟอร์ดแล้วก็แรชฟอร์ดถูก drop ไป สามสี่ เกมและอาจจะมีนักเตะบางคนที่แบบเฮ้ยเอ่อมา drop เพื่อนเราอะอะไรแบบนี้ไม่โอเคเลยอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับถ้ามันเกิดขึ้นนะอันเนี้ยคือสิ่งที่ผมเห็นใจอโมริมมากๆเพราะว่าสถานการณ์ของแมนยูไนเต็ดตอนเนี้ยปัญหานะผมเชื่อว่ามันไม่ได้มีแค่ไอ้ระบบ สามสี่สาม นักเตะเล่นไม่ได้ศักยภาพผู้เล่นไม่ได้มันยังมีปัญหาการเมืองภายในทีมอีกนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่ามันมีนักเตะคนไหนสนิทกับกลุ่มไหนแบ่งกลุ่มแบ่งก๊กนะครับซึ่งไอ้เรื่องแบ่งกลุ่มแบ่งก๊กมีเทสเคยบอกมาแล้วนะครับ <laughs> เป็นเรื่องจากผู้สื่อข่าวระดับสูงอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้เราต้องยอมรับว่ามันเป็นความจริงอโมริมต้องแก้ไม่ใช่เป็นเรื่องระบบการเล่นนะครับดึงนักเตะคนใหม่เข้ามาปั้นดาวรุ่งด้วยแล้วก็รวมถึงจัดการไอ้เรื่องการเมืองภายในทีมนี่แหละแล้วบรรยากาศเบื้องบนนะครับตัดโน่นตัดนี่อะไรต่างๆโดยเซอร์จิมเนี่ยคือทุกอย่างมันเป็นพลังงานที่คือจะให้มองในเชิงบวกเนี่ยนะครับมันมันยากจริงๆนะครับณตอนนี้ผมมองว่าอโมริมต้องเข้มแข็งมากๆนะครับในการที่จะประคององค์กรเนี้ยที่มีแต่ปัญหาเนี่ยนะครับให้ให้ไปต่อให้ได้แต่เอาจริงๆการที่สโมสรรวมถึงอโมริมชัดเจนมากว่าพอแล้วกับนักเตะที่ชื่อมาคาส แรชฟอร์ดเนี่ยนะครับมันน่าจะแบบมาถึงทางตันมันน่าจะถึงสถานการณ์ที่มันแบบสุดทนแล้วจริงๆนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องมาคุยกันต่อว่าการปล่อยแรชฟอร์ดในตลาดรอบนี้นะครับถ้าสมมุติว่ามันไม่มีดีลแบบขอมดำดินก็คือมีการดีลกันไว้ก่อนแล้วโดยที่ไม่มีข่าวแล้วก็สมมติตลาดเปิดมา สองสาม วันเนี่ยข่าวใหญ่ออกปึ้งเป็น breaking news อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเกิดว่าโอเคปักป้ายขายแล้วก็ยังไม่มีทีมไหนสนใจปล่อยไปเรื่อยๆให้มันเป็นไปตามเวรตามกรรมอะไรแบบนี้ผมว่าเหนื่อยนะครับคือถ้าจะขายแรชฟอร์ดเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนนี้ภาพลักษณ์ของตัวแรชฟอร์ดเนี่ยหัวตกสุดๆนะครับความต้องการจากทีมอื่นมันน้อยอยู่แล้วเพราะว่าขนาดแฟนบอลนะครับแล้วก็ขนาดโค้ชคือคือขนาดสโมสรตัวเองยังยังไม่ใช้แล้วอะนะครับแฟนบอลส่วนมากก็ไม่เอาแล้วอะนะครับแล้วไหนค่าเหนื่อยก็แพงอีกนะครับฉะนั้นตามที่มาร์คคริชลีย์ผู้สื่อข่าวจาก The Athletic นะครับได้คาดการณ์แล้วก็วิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ สิ่งที่กริซลี่บอกก็น่าจะไปทางเดียวกับผมนะครับ ผมรู้สึกว่าโอกาสที่ดีที่สุดของแรชฟอร์ดในตลาดรอบนี้นะครับก็คือการยืมตัวสุดท้ายจะมีทีมอื่นมาซื้อถ้าทีมอื่นมาซื้อแล้วราคาดีผมก็โอเคครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้ถ้าจะให้ปล่อยขายขาดเนี่ยมันยากจริงๆโอกาสปล่อยยืมตัว จึงเป็นไปได้มากที่สุดแม้ว่าบางท่านอาจจะรู้สึกเฮ้ยปล่อยยืมตัวทำไมต้องมาจ่ายค่าเหนื่อยแบ่งค่าเหนื่อยอีกทำไมไม่ขายไปเลย เราไม่รู้ครับเพราะว่าไอ้เรื่องของการขายออกเนี่ยปัจจัยมันไม่อยู่ที่ทีมเรามันอยู่ที่ว่าทีมอื่นทีมไหนที่เขาสนใจแรชฟอร์ดบ้าง นะครับไหนจะเรื่องของปัญหา เรื่องการเงินอ่ะโอเคนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่รู้จะมีทีมไหนสนใจแรชฟอร์ดบ้างหรือเปล่านะ อย่างเช่นในลาลิก้าเนี่ยบาร์ซ่าก็ต้องสู้รบปรบมือกับเพดานค่าเหนื่อยอยู่ นะครับในเซเรียอาก็มีเงื่อนไขในเรื่องของภาษีขึ้นมาซึ่งหลายๆทีมเนี่ยเขาก็ไม่ใช้จ่ายหนักมือ นะครับฉะนั้นอ่ะต้องมารอดูครับสถานการณ์ของแรชฟอร์ดต่อไปว่าจะจบลงอย่างไรเพียงแต่ นะครับวันนี้มิเทนเขามาบอกในสิ่งที่หลายคนสงสัย แล้วก็อาจจะได้แต่สรุปกันไปเองหรือว่า วิเคราะห์กันไปตามหน้างานตามสิ่งที่เราคิดนะครับ ผู้สื่อข่าวระดับสูงผู้สื่อข่าวอาวุโสที่แทบจะเวลาวิจารณ์ทีมไม่เคยพูดเฉพาะเจาะจง ถึงนักเตะคนไหนเลยในเชิงลบวันนี้เขาพูดชื่อของมาคัส แรชฟอร์ดออกมาแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ณตอนนี้ผมให้เลยนะครับว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มกรานี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมแยกทางกับมาคัส แรชฟอร์ดจริงๆครับ ช่วงท้ายนะครับยังไงฝากเอาไว้นะครับกับ รายการนี้ต้องคุยนะครับเจอกันในช่วงค่ำๆยกเว้นวันที่แมนยูไนเต็ดลงเตะฉะนั้นวันพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ก็จะไม่มีรายการเพราะว่าแมนยูไนเต็ดเตะคืนพรุ่งนี้เจอกับนิวคาสเซิลนะครับก็ใครชอบรายการนี้ฝากรายการนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็ตัวผมเองด้วย <laughs> จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับแล้วก็ฝากทิ้งท้ายนะครับกับท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับรายการเรื่องนี้ต้องคุยนะครับยังไงเราเจอกันในช่วงหัวค่ำนะครับเกือบทุกวันนะครับฝาก ช่องทางการติดต่อนะครับเพื่อลงโฆษณานะครับและ แอสไซน์ Talk to Nat ตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่าง ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ